เฮาย้อนเอาเนาะ ได้ยินเสียงแกะเสียง ยินเสียงแกะฮ้องเต็มอยู่เฮาอยู่ใน หม้องทุ่งเลี้ยงแกะ หลังบ้านเพิ่นเป็นทุ่งเลี้ยงแกะ เสียงแกะเสียงธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย เราได้ยินเสียงแกะบ่ เสียงธรรมชาติแดดดีดีตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งละเฮา มาหาเก็บกระเทียม ป่า หล่นตะกร้าแล้วจ้ะ อ่าเฮามาถึงบ้านเฮาก็มาเลือก นี่ดอกกระเทียมเด้อจ้ะเด้อ มาเลือกเอาใบกับดอกออกเพราะว่าดอกเดี๋ยวเฮาจะเอาไปผัด ส่วนใบเฮาจะไปเฮ็ดอย่างอื่นค่ะไป ไปดองแล้วจะไป เอ เฮ็ดส้มคั้นส้มเนาะจ้ะตอนนี้เฮามาเลือกกัน ตัดมาเป็นพวงบัดนี้เฮาก็ต้องมาเลือกค่ะเพราะว่า อยู่ในป่าบ่มีเวลาเลือกเนาะจ้ะ ใช้เวลาทั้งเห็บทั้งหยังเฮาก็ต้องฟ้าวฟ้าวมาเฮ็ด เก็บมาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดอยู่บ้านเพราะว่า เสียดายมันถ้าบ่เฮ็ดมื้ออื่นยามมันดอกมันเหี่ยวนะ เฮ็ดไว้แล้วเข้าตู้เย็นไว้มันก็สิสด เบิ่งดอกมัน นี่ดอกกระเทียม เฮาเฮาดึงออกเลย ประมาณนี้ นี่ค่ะ คือดอกหอมเลยเห็นปะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วดิค่ะค่ำแล้ว สามทุ่มสองทุ่มกว่าแล้ว อยู่ข้างนอก มื้อนี้อากาศดีอยู่ แต่ว่าค่ำมามันก็เย็นเนาะ เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดจ้ะฟ้าวเฮ็ดเดี๋ยวจะเข้าข้างในแล้วจ้ะ นี่เขาก็แกะได้เรียบร้อยแค่นี้นะจ๊ะเนาะมึง ดอกกระเทียมป่า อันนี้จัดการผัดหรือว่า ลวกจิ้มก็ได้จ้ะแยกๆเนาะผัดใส่หมูผัดใส่กุ้งผัดใส่ ได้เบิดค่ะนี่ แป้งนะคะแป้งแล้วก็ พริกไทย รสดี ผสมน้ำนิดหน่อยเนาะ คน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 แป้งโกกิ แล้วก็รสดีแล้วก็พริกไทยนะคะ ผสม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  แล้วก็เอา ดอกกระเทียมป่าชุบลงไปเลยค่ะ แล้วดอกกระเทียมป่าชุบแป้งทอดสู่เด็กน้อยกิน บ่รู้ฝรั่งสิกินบ่มื้อนี้ ดอกกระเทียมป่าชุบแป้งทอดด้วยค่ะเด้อมาลองเบิ่งเฮาเคยแต่ผัดเนาะ นี่เฮาสิมาลองชุบแป้งทอดเบิ่งชุบแป้งทอดเด็กน้อยกินฝรั่งก็กิน นี่เลยค่ะเอาดอกกระเทียมป่าลงเลยเนาะ นี่เฮาโอ้เฮาผสมกันเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาลงเลย เทียมปลาชุบแป้งหอมหอม เทียมปลาชุบแป้งทอดไหม อาจจะสุกแล้ว เรียบร้อยสุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ ผักกูดชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็ ดอกกระเทียมป่าชุบแป้งทอด กินกับ น้ำพริกปลาแซลมอนค่ะ ลองดูดิ รสชาติ มันมัน หวานหวานมันมัน คล้ายๆกับ รู้สึกว่าคล้ายๆกับหยัง คล้ายกับบรอกโคลีบ่ แล้วชุบแป้งทอดแล้วมันคล้ายๆบรอกโคลีเลย อืมคล้ายๆบรอกโคลี เอ้ยกับบรอกโคลี ซะ มันหวานมันมันจักหน่อย ไอ้นี่ ดอกกระเทียม ชุบแป้งทอด อร่อย หวานหอมอร่อยแซ่บ อร่อย เดี๋ยว ลูกชายกิน ผักกูดชุบแป้งทอดพี่น้อง เที่ยแรกถ้าผัดถ้าผัดใส่นั่นใส่นี่เพิ่นบ่กินถ้าชุบแป้งทอดเพิ่นกิน
Hva er det?
เล่นเหรอ ลามสเหรอ
Mm.
บรอมสเตอร์ เขาถามว่ามันหยังวะบอกว่า ดอกกระเทียมป่า อืม ก็ลาแค่นี้แล้วค่ะแล้วกินต่อค่ะ สวัสดีค่ะ ผักกูดชุบแป้งทอดเฮ็ดกินเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บ คล้ายๆกับผักบรอกโคลีเด้ เก็บมาแล้วก็เฮ็ดกิน เป็นอาหารกันมันฟอลูกเอาจังได
Begynner på denne her også.
อร่อยคล้ายๆกุ้งชุบแป้งทอดเลย